พ่อมีลูกไผ่
วันนี้นะคะ พาเด็กๆมาเที่ยว เขาคลังนอกนะคะ ทางเข้าหมู่บ้านปู่กับย่าของน้องทีและน้องคิงนะคะ
เขาจะให้เราไปตรงไหนบ้าง
ได้อะไรอะไรนะพ่อเป็นมรดกโลกใช่ไหม
ใช่เป็นมรดกโลกเพิ่งขึ้นเมื่อช่วงเดือนเมษา
ใช่ค่ะได้จดจดขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะคะ เมื่อก่อนมานะคะ เป็นภูเขาสูงใหญ่ป่าหญ้าขึ้นเต็มเลย แล้วเขามาค้นพบบูรณาการจากชาวบ้าน ดูสิคะ เมื่อก่อนเป็นป่าเต็มเลยนะคะ สมัยมาบ้านปู่กับย่าเมื่อก่อน
เดี๋ยวนี้ช้าๆหน่อย
ไม่ได้แม่
ฮะ
แม่เขาของปั้นไว้ล่ะ
เขาเขาไม่ให้คนขึ้นไง
ทำไมเขาถึงเปิดอยู่ทำไมเขาถึงไม่ให้ อ๋อแล้ว ไปดีกว่าเพราะว่า
เขากำลังบูรณะนะคะ
อุบัติเหตุใช่ไหม
ฝั่งรอบๆตรงนู้นทางไปวัดป่าสักแก้วก็จะเป็นบ่อศิลาแรงหลายบ่อสามสี่บ่อ
เขาเลยยังไม่ให้ขึ้นไป
หนึ่งเก้าสองสี่หนึ่งเก้าสองสี่ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้า เก้า ไปก่อนนะ
สวัสดี
ว่าตรงนั้นคืออะไรอ่ะเรายังไม่ได้ไปดูเลย
ตรงนั้นเป็นทางขึ้น
ทางขึ้นเมื่อกี้ไงลูกใช่ไหมคะ
ทางขึ้นจะมีสี่ทิศ
ใหญ่มากเลยนะคะ พื้นที่โดยรอบ อากาศดีค่ะวันนี้อากาศดี แดดไม่ค่อยออกเยอะ รอแม่ด้วยครับ ชาวบ้านก็จะ หรือนักท่องเที่ยวนะคะ ก็มาชม เรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ จด ทะเบียนขึ้นเป็นมรดกโลก คนมาเยอะ
เราจะถาม
อันนี้คืออะไรอะคะ
เอ่อสถูปโลก
ถูกลูก ต้องถามคนในพื้นที่นะคะ
ไปเหรอ เขาไม่ให้ผีเข้ามาเหรอ
แต่ก่อนตรงนี้เป็นถนนนะ
แต่ก่อนเป็นถนน
ต รงนี้เป็นถนนเลย
โอ้นั่นไงคะถนนทางตรงนั้นเป็นถนน
ทางตรงนู้นเลย เหยียบเลย
เหยียบเลย
เขาไม่ให้ผีเข้ามาเหรอ
อืมเป็นถนนจริงๆได้นะ นี่เขาขุดมา
ว่าว่าว่า
วันหยุดนะคะ ใครจะพาบุตรหลาน มาเยี่ยมชมเชิญเลยนะคะ เขาคลังนอกนะคะ จัดเป็นขึ้นเป็นมรดกโลกจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ